พอครับ
ครับผม
ท้องดีไหวครับพอ
เดี๋ยวลูกเอ้ย
เอาแล้วมาแบ่งลูกน้ำไหนแล้วพอ
มาจากไหนก็ลูก
ไหวเจ
เอาเป็นอย่างคือไหวแม่งามแล้วลูก
นี่ทำไมบักห้านี่แหม่โอ้ขวางทาง
รู้สึกกูแห้งเลยนี่
พ่อจ๋า
จ้า
อ้อยใจวายจ้าพ่อ
ไหวพระเถอะลูกเอ้ย
วายเจ๊
เอาเป็นอย่างคือไหวแม่งามแล้วลูก
ซุ่มลูกพ่อแม่มาสั่งสอนซุ่มลูกหมา
ฮะ
โอ้ย คุณพี่ค่ะ คุณพี่
มาจากไหนพี่ฮะ
เล่ย่าขึ้นอย่างนี้มาคุณพี่น่ะจะไปบอกท่องสุขไปเก็บหนี้กับปูซอยสัก
อุ้ย
แม่นแล้ว
แม่นตัวเนาะ บักท้องสินี่คนผู้อายผู้อ้อนบ่ทันได้มาน้ำเฮาตัว
เอาจังสี่เอาจังสี่เอาจังสี่
เอาจังไหนเนี่ยยา
เล่ย่าน่ะจะเป็นคนไปบอกท่องสุขเองไปเก็บหนี้กับปูซอยสักคุณพี่น่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะดูแลลูกเต่าอยู่บ้านนะคะสำหรับไปบอกท่องสุขน่ะต้องยกให้เรย่า
เป็นยังไงโอ้พี่นางมึง ออกหน้าออกตาแท่นบัวดีค่ะขนาดเมียม่วงโทเป็นยังไง
เอาจังสิค่ะคุณพี่ เอาตอนนี้เนาะ เล่ย่าน่ะที่ฟ้าวไปตอนนี้แล้วนะคุณพี่ขาฟ้าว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  ไปบอกท่องสุขกันเด้อ
จ้า
ดูแลลูกให้ดีนะ
พูดละเบิ่งตาทายัง
ไปบอกท่องสุขไปบอก
โอ้ยเนาะเป็นตะเคียวให้ครับผม
พ่อครับ พ่อบ่สังเกตเจและย่าก็ไปท่องสุกดิครับ
สังเกตหยังล่ะลูก
อุ้ยเวลาเบาถึงไอ้ท่องสุกนี่เจแล้วมักเป็นหัวคือจังมี คือจังพนมักไอ้ท่องสุกนี่ไหมครับพ่อ
มักคักมักแน่ข่อยว่าเมียจน
พ่อบ่เสียผมดิ
หา ว่าไปเนาะท้องดีเอ้ย
คันบ่เสีย คันพ่อบ่เสียผม
พ่อกับแม่ลูกกับเมียน่ะเขาเว้ากันกับเป็นเรื่องธรรมดาตัวไปคิดไปสั่นไปสีมันที่บ้านจังไหนเนาะ
ว่า บ่เป็น ลูกเป็นแม่นะเอาจังสิคันพ่อบ่เสียผมเฮาฝ้าวนำไปเบิ่งเจริยาก็ไปท่องสุกกันดีกว่าครับพ่อ
แมนพ่อ
ที่สั่นบ่ลูก
เอาเลยครับ
ไว้
รับรองว่าพ่อสิได้เห็นของดี